ป้ายแดงนะคะกับปุ้มปุ้ยพรรณทิพาแล้วก็สามีหนุ่มกวินดูวานค่ะซึ่งก็เพิ่งจะให้กำเนิดลูกชายคนแรกนะคะแล้วหลายคนก็รอชมความน่ารักของน้องเลยค่ะแต่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังไม่ได้มีการโพสต์ภาพให้เราได้เห็นความน่ารักของลูกชายคนแรกของเขาชัดๆสักทีนะคะซึ่งล่าสุดสาวปุ้มปุ้ยก็บอกว่าเธอมีเหตุผลนะคะในเรื่องที่ไม่ขอเปิดเผยหน้าลูกชายค่ะ หลังคลอดลูกชายคนแรกนะคะน้องไซอันบลูสกายดูวานหลายๆคนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตาชมความน่ารักของทายาทตัวน้อยของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กวินดูวานแล้วก็ปุ้มปุ้ยพรรณทิพาค่ะแต่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะทั้งคู่ก็ไม่เคยถ่ายภาพให้แฟนๆได้เห็นกันแบบชัดๆสักทีแถมบางภาพเนี่ยก็ใช้สติกเกอร์ปิดหน้าลูกอีกด้วยค่ะและเมื่อย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะที่สาวปุ้มปุ้ยยังไม่คลอดเธอก็ได้ตอบคำถามกับแฟนคลับผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้โดยชาวเน็ตนะคะก็ได้ถามว่าคิดยังไงกับเรื่องความเป็นส่วนตัวของเบบีหรอคะคนที่ติดตามจะได้เห็นน้องไหมคะซึ่งปุ้มปุ้ยนะคะก็ได้ตอบว่าเป็นเรื่องที่เธอคิดหนักแล้วก็ทำการบ้านมาหนักมากสำหรับเรื่องนี้ค่ะปุ้ยให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กจะได้รับจากผู้เลี้ยงดู 70% คิดว่าจะไม่มีใครได้เห็นค่ะจนกว่าลูกของเธอจะเริ่มมีพัฒนาการด้านตัวตนที่จะสามารถบอกความรู้สึกได้จำเป็นต้องขออนุญาตลูกก่อนค่ะงานนี้แฟนๆที่รอลุ้นชมความน่ารักของน้องไซอันนะคะก็คงต้องรอให้น้องโตกว่านี้อีกหน่อยค่ะคุณผู้ชมแต่ก็รับรองว่าหล่อเหมือนคุณพ่อแล้วก็น่ารักเหมือนคุณแม่อย่างแน่นอนค่ะ